ช่วงที่แล้วเราได้ไปทราบถึงส่วนของบริษัทกันไปแล้ว มาในช่วงนี้ครับ เรามาดูในส่วนของการบริหารการจัดการกันบ้าง ซึ่งเทปนี้เป็นเทปแรกครับ ในการมาสัมภาษณ์บริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ไปดูกันครับว่าคุณสุพันธุ์มงคลสุธี CEO ท่านนี้มีแนวคิดวิสัยทัศน์ที่แตกต่างอย่างไรกับ CEO ที่ผ่านมาของรายการเรากันครับ
เรามาเริ่มจากความเป็นองค์กรคุณภาพในสายตาของคุณสุพันธ์ก่อน มองไว้ว่ายังไงคะตอนนี้
คือเราคงจะต้องมองว่าธุรกิจทุกธุรกิจเนี่ยคนสำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นเรามองเรื่องทรัพยากรมนุษย์เนี่ยสำคัญเพราะฉะนั้นเราก็พยายามที่จะหาทุกอย่างให้ความสำคัญแก่เขานะครับ
ค่ะ
เรามีที่นี่เรามีฟิตเนสด้วย
อือหือนั่นด้วย
นะครับ เรามีโต๊ะพูลมีโต๊ะปิงปอง มีห้องจัดเลี้ยงมีห้องคาราโอเกะต่างหากและแม้แต่ห้องใหญ่นี้เราก็ทำเป็นห้องคาราโอเกะนะครับ มีจอใหญ่มีอะไร
ค่ะ
เวลาไว้สำหรับเขาพักผ่อนจัดอีเวนต์นะครับจัด มีกลุ่มกิจกรรมเฉพาะเนี่ยเราก็จะมาใช้ห้องนี้กัน หรือแม้แต่ว่าเรามีห้องประชุมใหญ่โตนะครับ ซึ่งจุคนได้150-60 คน ซึ่งเป็นระบบ
ค่ะ
theater เหมือนโรงหนังเนี่ยซึ่งเวลาเราเชิญลูกค้ามาสัมมนาเวลาหลังจากสัมมนาแล้วก็มาใช้ activity ใช้ทานอาหารที่นี่ด้วย
อือหือ
เพราะฉะนั้นนอกจากนั้นเนี่ย ห้องนี้เนี่ยถ้า พนักงานมาตอนเช้าทุกเช้าเรามีอาหารเช้าให้ฟรี
อ๋อเหรอคะ
นะครับถ้ากลางวันก็เป็นราคาพิเศษนะครับ ถ้าพนักงานมาทานเช้ามาเช้านี่ฟรีหมดไม่จำกัดจำนวน นะครับทุกวัน
โอ้โห
นะครับจันทร์ถึงศุกร์
ทรัพยากรมนุษย์ถือเป็นเรื่องสำคัญในการขับเคลื่อนองค์กรให้เดินไปข้างหน้า ที่บริษัทซีเน็คประเทศไทยจำกัดมหาชนแห่งนี้จะไม่ละเลย และพยายามสรรหาสิ่งต่างๆ เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้พนักงาน เพื่อก่อให้เกิดความพึงพอใจแก่พนักงานได้ดีเลยล่ะครับ
อ่ะเรามาถามถึงในส่วนของผู้บริหารระดับกลางกันบ้าง
ครับ
ทราบมาว่ามีการส่งไปเรียนด้วยเหรอคะ
ต้องบอกได้เลยว่าเรามองเห็นว่าผู้บริหารระดับกลางก็เป็นส่วนสำคัญเลย เพราะคนผู้บริหารระดับกลางนี่เป็นคนไร้งานซะเป็นหลัก เพราะฉะนั้นในเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเนี่ยเราก็จัดคอร์สผู้บริหารระดับกลาง
ค่ะ
ทั้งหมดเลย 60-70 คนเนี่ย co กับทางจุฬาลงกรณ์มหาลัย
อือฮึ
นะครับทำหลักสูตรมินิ MBA
ค่ะ
แล้วก็มา customize หลักสูตรให้เหมาะสมกับ ผู้บริหารของเรา นะครับเรียนอบรมประมาณ 4 เดือน นะครับเรียนอาจจะเป็นเรียนวันหยุด
ค่ะ
แล้วก็มีกิจกรรมต่างจังหวัดรวมทั้งเดินทางไปดูงานต่างประเทศด้วย ทั้งหมดนี้เนี่ยเราจะดูแล
อือฮึ
ค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดเลยนะทั้งจนจบหลักสูตร
ตั้งแต่ค่าเดินทางทุกอย่างเลย
แล้วผู้ที่จบแล้ว ครับ จบแล้วก็ได้ประกาศนียบัตรมาด้วยเพราะฉะนั้น
อือฮึ
ได้ รวมค่าเดินทางทุกอย่างนะครับเราเป็นสปอนเซอร์ทั้งหมดเลยครับ
นะคะแล้วก็ยังมีการต่อยอดค่ะไปสู่การให้ลูกค้าของเราเนี่ยร่วมเรียนด้วยแต่เป็นคนละคอร์สกันใช่ไหมคะเป็นคอร์สอะไรคะ
ครับ คือตอนนี้เนี่ย คอร์สนี้ยังจัดอยู่ปัจจุบันนี้ยังจัดอยู่
ค่ะ
จะจบเดือนกันยายนอันนี้เราเรียกว่า
อือฮึ
Advanced IT CEO นั่นคือเราดึงเอา CEO ของร้านคอมพิวเตอร์ทั้งหลายทั่วประเทศนะครับมีมาตั้งแต่ภาคเหนือภาคกลางภาค
ค่ะ
ใต้นะครับทุกนะมาซึ่งเป็นลูกค้าเราลูกค้ารายใหญ่ของเราแล้วก็เราก็ทำคอร์สทำเหมือนกันนะทำเป็น customize
อือฮึ
ร่วมกับจุฬาลงกรณ์มหาลัยนะครับคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีนะครับให้เขารู้จักว่าเพราะส่วนใหญ่เนี่ย
ค่ะ
ลูกค้าเราเนี่ยคนที่ทำธุรกิจเนี่ยจะเก่งเรื่องอะไรเก่งเรื่องขายเรื่องการตลาด
อือฮึ
แต่จะไม่เก่งเรื่องบัญชีการเงินเรื่องของ back office
ซึ่งก็สำคัญทั้งหมดเลย
เรื่องโลจิสติกเรื่องคลังเรื่องบริหารเพราะฉะนั้นเราจะ customize ให้เขารู้พวกนี้เรื่องกฎหมาย
ค่ะ
กฎหมายธุรกิจลักษณะนี้นะหรือกฎหมายไอทีนะแล้วก็เชิญวิทยากรจากบุคคลภายนอกนะครับ ที่มีประสบการณ์เยอะๆหรือตั้งแต่ภาพใหญ่เราคุยได้ภาพใหญ่ของประเทศในโลกนี้ประเทศจนถึงภาพเกี่ยวธุรกิจเขานะครับคอร์สเปิดผมก็ได้มีโอกาสเรียนเชิญท่านปลัดกระทรวงการคลังดร.อริพงษ์มาเป็นผู้
ค่ะ
เปิดแล้วก็จัดสัมมนาและยังมีหลายๆเป็นวิทยากรและมีหลายๆท่านอย่างเช่นดร.อาคมเลขาสภาพัฒน์หรือท่านประยุงศักดิ์ประธานสภาอุตสาหกรรมแล้วมาพูดถึงภาพใหญ่หรือแม้แต่ท่านปลัดวิทูล
เป็นวิทยากร
ปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมก็มาเป็นช่วยเป็นวิทยากรให้ส่วนพอลง detail ก็จะมีอาจารย์มาพูดเรื่องบัญชีการเงินนะครับ
อือฮึ
ไฟแนนซ์ผมก็ได้เรียนเชิญคุณปรารถนาจากเครือไมเนอร์นะครับหลายๆท่านนะล้วนแต่ที่จะมีความเก่งทางด้านต่างๆแล้วก็เชิญมานะครับ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นจะทำให้พวกเขาเนี่ย เราเปิดไป2 เดือนละทุกคน happy และตื่นตาตื่นใจโดยเรายังเป็นกังวลว่า ลูกค้าต่างจังหวัดจะเดินทางมาเรียนได้ทุกอาทิตย์ไหมพวกเขา
ค่ะ
happy ที่เดินทางมาเรียนตลอด
อือฮึ
แล้วก็ไม่เคยขาดกลับเป็นกลุ่มที่ลูกค้าไม่ค่อยขาดด้วยเขา happy หนึ่งเขาได้มาเรียนได้เจอกันได้แลกเปลี่ยนทัศนะ
คติกันด้วย
กัน ฮะแล้วก็ได้มีทำกิจกรรมร่วมกันเพราะบางทีเราก็จะมีกิจกรรมเป็นช่วงๆนะครับ ตอนเย็นไปทานเลี้ยงกันมีกิจกรรมกันหรือมีการออกทริปไปต่างจังหวัด ครับ
นะคะก็เรียกว่าได้ความรู้กันทั่วถึงแล้วกันเป็นสิ่งที่ทาง
ครับ
Synnex มอบกลับไปให้กับทางลูกค้านะคะ
ครับ
ผมคิดว่าสายงานต่างๆของเราเนี่ยนะครับเพราะว่า เราเตรียมความพร้อมมามาก เรามีผู้ร่วมทุนซึ่งเป็นบริษัทระดับโลกมียอดขายอยู่หลายแสนล้านนะครับเช่นบริษัท Synnex ซึ่งมี operation อยู่ทางสำนักงานใหญ่ที่ไต้หวัน แล้วก็สำนักงานใหญ่อีกที่หนึ่งในอเมริกา เราได้เรียนรู้จากบริษัทเช่นนี้อยู่ค่อนข้างจะเยอะ ในบ้านเราผมคิดว่าสิ่งที่เราอยากจะเติมนะครับคงไม่ใช่เป็นเรื่องของสายงานใดสายงานหนึ่งนะครับแต่เป็นเรื่องของคนนะครับคือบ้านเราเนี่ยการที่จะเสาะหาคนที่มีคุณภาพ ให้มาร่วมงานกับเราและรักษาคนที่มีคุณภาพให้อยู่กับเราเนี่ยนะครับเป็นเรื่องยากสำหรับทุกองค์กร เพราะฉะนั้นผมคิดว่าในเรื่องของ HR การสร้างทรัพยากรมนุษย์ การทำให้คนของเรามีความเก่งมีความพร้อมเนี่ยนะครับคงเป็นสิ่งที่เราจะโฟกัสมากขึ้น แล้วก็ทำให้ดีขึ้นได้ในอนาคตเพื่อรองรับการเติบโต
ทุกครั้งเนี่ยเวลามีการขยายธุรกิจนะคะในกลุ่มของ TKS หรือ Synnex ก็ตามแล้วเนี่ยเราก็จะเป็นคนหนึ่งที่มักได้รับโอกาสเสมอนะคะเข้ามารับผิดชอบในโปรเจกต์นะคะต่างๆที่บริษัทกำลังจะเดินหน้าไป เพราะงั้นก็ถือว่าเป็นอะไรที่ มีค่ามากที่สุดนะคะเนื่องจากว่า ถ้าสมมติว่าคนมีความสามารถแล้วเนี่ยมันไม่มีเวทีให้ยืนเนี่ยมันก็ไม่สามารถพิสูจให้คนเห็นได้มันก็ต้องขอบคุณก็ถือว่าจริงๆคุณสุพันธ์เนี่ยหมวยมองเป็นไอดอลในเรื่องของการทำธุรกิจเลยนะคะรวมถึงการใช้ชีวิตด้วย เพราะว่าวันที่คุณสุพันธ์ work hard ก็ work hard เวลาถึงเวลาที่เป็นไลฟ์สไตล์เป็นชีวิตส่วนตัวเนี่ยเธอก็ play hard เหมือนกันนะคะก็ถือว่า เป็นไอดอลเลยค่ะ
กลับเข้ามาสู่เรื่องของ Synnex กันเองบ้างนะคะ เรื่องของมาตรฐานก็สำคัญเหมือนกันการที่จะทำให้ได้รับการยอมรับแล้วก็เชื่อถือจากลูกค้านั้นเรื่องของมาตรฐาน
ครับ
ISO ก็สำคัญ
ครับ ครับเราได้ทั้ง มาตรฐาน ISO 9000 นะครับมาตรฐาน
ค่ะ
ISO 14000 เราได้รับรางวัลมาตรฐานเรื่อง
อือฮึ
Happy Workplace
Happy Workplace นะคะก็เป็นรางวัลที่ทางสส
นะครับ ครับก็เป็น ใช่
ร่วมกันจัดขึ้นมา
ใช่แล้ว
ก็ได้ด้วยเหมือนกัน
ได้ด้วยครับเพราะทุกคนเราก็ต้องการทำให้สถานที่เราเป็นสถานที่ที่ทำงานแล้วมีความสุข
นะคะ
ครับ
อยากจะไปเจาะถึงส่วนของ ISO ด้านรักษาสิ่งแวดล้อม เพราะว่าทิ้งท้ายเบรกที่แล้วไว้
ครับ
การที่จะได้ ISO ตัวนี้ต้องทำยังไงบ้างอะคะ
อ๋อเราก็จะมีคณะกรรมการตั้งคณะกรรมการขึ้นมานะครับมันก็จะมี
ค่ะ
category ของ ISO 14000 ว่าต้องทำอะไรบ้างเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราก็ทำตาม
อือฮึ
category ของ 14000 ไว้นะครับเรื่องการรักษาสิ่งแวดล้อมจะเห็นได้ว่าโครงสร้างหรือว่าอาคารของเราทุกอย่างเนี่ยนะเราเตรียมพร้อมสำหรับรองรับเรื่อง
อือฮึ
ISO นี้ไว้นะฮะนอกจากนั้นเราก็ยังกำลังพิจารณาว่าถ้ามีระบบการจัดการอะไรที่มันดีกว่านี้อีกเราก็พร้อมที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมตรงนั้นนะครับ
อือฮึ นะคะ ยอดเยี่ยมขนาดนี้ทาง Synnex เองทำธุรกิจมาเกือบจะ 30 ปีแล้วเนี่ยได้รับรางวัลอะไรมาบ้างนะคะ
อ๋อเราก็ได้รับรางวัลอย่างเช่นการ เป็น service ดีเด่นของภาคพื้นเอเชียของ
ค่ะ
Intel บ้างของ Epson บ้างหลายๆบริษัทนะครับ
อือฮึ
เราก็ล้วนแต่สินค้าที่เราขายเนี่ยทุกแบรนด์เนี่ยก็จะให้รางวัลเรานะครับเป็น distributor ดีเด่นบ้างนะครับ
ค่ะ
service ดีเด่นเนี่ยเป็นลักษณะนี้ตลอดไป
นะคะ แล้วก็ทราบมาว่ายังได้รางวัลด้านเกี่ยวกับ CSR ด้วยเหมือนกัน
ถูกต้องครับ
นะคะ
ครับอันนี้เราบอกเลยว่าเรามองหลายๆ part นะมองตั้งแต่ part ความเป็น owner และพนักงานนะครับรวมทั้งสังคมอันนี้เป็น
ค่ะ
part ที่สำคัญเพราะฉะนั้นเมื่อ2 ปีแล้วเราก็มีความโครงการว่าเราจะทำเรื่อง IT Library
IT Library เป็นยังไงคะ
ก็คือบริจาคคอมพิวเตอร์ให้กับห้องสมุดตามโรงเรียนต่างๆนะครับโดยแต่ละจังหวัดนี่เราวางโครงการว่าภายใน5
อ๋อ
ปีครบทุกจังหวัด นะครับ
ค่ะ
และโดยเฉพาะปีนี้เนี่ยเป็นโครงการที่เราเพิ่มเป็นพิเศษเป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรามีพระชนมพรรษาครบ 84 พรรษาเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยเราก็วางโครงการเราจะบริจาค
อือฮึ
84 โรงเรียนคราวนี้การบริจาคของเราจะแตกต่างคนอื่นเราหนึ่งคอมพิวเตอร์ที่เราใหม่คือเราบริจาคเข้าไปคือรุ่นใหม่ล่าสุด
ค่ะ อ่าฮะ
ประเด็นสำคัญก็คือว่า โครงการ IT Library เราบริจาคให้ไปทำห้องสมุด และที่สำคัญคือว่าใน
อืม
content เราไปพร้อม content
ค่ะ
นะครับหมายถึงว่าเรามีโปรแกรมเรื่องห้องสมุดลงไว้เรียบร้อยเลยมีโปรแกรมมีหนังสือมีประมาณ
อ๋อ ค่ะ
2-3 พันเล่มเป็นอย่างน้อยซึ่งสามารถเด็กสามารถคลิกดูหาความรู้ได้จากหนังสือ
อ่าฮะ อืม
เท่านั้นไม่พอเวลาเราไปบริจาคส่วนใหญ่โรงเรียนที่เราไปบริจาคเนี่ย
ค่ะ
เขาก็ จะไม่ได้เป็นโรงเรียนที่ทันสมัยอะไรมากมายนะครับอยู่ระหว่างการพัฒนาบ้างอะไรบ้างเราก็จะมีการไปสอนไป train ให้กับอาจารย์เพื่ออาจารย์จะได้สอนให้กับเด็กนักเรียน
อือฮึ ค่ะ อ่าฮะ
เท่านั้นไม่พอหลังจากเราส่งมอบแล้วเราก็จะมีทีมงานทีมนึงคอยมอนิเตอร์กับโรงเรียนว่าเป็นยังไงบ้างว่าที่เข้าไปแล้วเขาได้ใช่
ค่ะ คอยติดตามผลด้วย นะคะ
แล้วเราต้องการให้ไปแล้ว มีการที่จะให้เขาได้
พัฒนา ได้
ใช้
ค่ะ
คอมพิวเตอร์นั้นอย่างจริงจังและต่อเนื่องไม่ใช่ไปแล้วเป็นเฟอร์นิเจอร์หรือไปแล้วก็เก็บเอาผ้าคลุมไว้ไม่กล้าใช้อะไรเงี้ยเราต้องการให้เด็กเนี่ยได้ใช้เพียงแต่โรงเรียนเราไปเราก็ไปประมาณ
อือฮึ ค่ะ
2-3 เครื่องเป็นอย่างน้อย
โดยโครงการ IT Library นี้ที่คุณสุพันธ์ตั้งเป้าไว้ว่า ปีนี้จะบริจาคให้ได้ 84 โรงเรียน จากยอดปัจจุบันที่บริจาคไปแล้วกว่า 60 โรงเรียน
ไม่เพียงแต่นำฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์ให้กับทาง library ของโรงเรียนค่ะ ที่นี่เองก็มีซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งที่เป็นตัวสำคัญมากที่ทำให้ธุรกิจนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเดินไปได้อย่างราบรื่นเขาเรียกว่าตัวอะไรคะ ASRS
ถูกต้องฮะ ASRS เป็นระบบโลจิสติกของเรานะครับซึ่ง control โดยใช้ซอฟต์แวร์
อือฮึ ค่ะ
Global ซอฟต์แวร์ Global นี่เขียนโดยทางไต้หวัน ซึ่งเป็น partner เราเพราะต้องยอมรับ
ค่ะ
Synnex เนี่ย ไม่ใช่มีแค่ประเทศไทย
อือฮึ
Synnex เองมีหลายประเทศอยู่ทั่วโลก และเป็นกลุ่มที่ใหญ่ตอนนี้เป็นอันดับ
ค่ะ
2 ของโลก
อือฮึ
นะครับใน APAC นี่เราเป็นที่หนึ่งในหลาย ๆ ประเทศ แม้แต่ในจีนแม้แต่ในฮ่องกงออสเตรเลีย
ค่ะ อือฮึ
นะครับเมืองไทย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้โปรแกรมที่เขียนมาเพื่อจะบริหารการจัดการในธุรกิจของเรา
อือฮึ
เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งคือระบบของเกือบหลาย ๆ ประเทศเนี่ยเราจะมีระบบ ASRS คือใช้คอมพิวเตอร์หยิบจับ สินค้า
เขาเรียกว่าเป็นแขนกลอัจฉริยะ
เป็นแขนกลอัจฉริยะ ซึ่งสามารถที่จะหยิบสินค้า first in first out ได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็สามารถที่จะ วิเคราะห์นะครับส่ง report ให้เราทราบได้
อือฮึ
นะครับ เพราะฉะนั้น สินค้าที่เรา บรรจุใน warehouse เนี่ยมันก็จะ fresh อยู่เสมอ
ค่ะ อือฮึ
เพราะฉะนั้นแล้วก็ความสะดวกรวดเร็ว รวดเร็วนะครับและไม่มีวันหยุดนะครับเพราะมันเครื่องจักรนะครับ
อือฮึ
ทำงาน 24 ชั่วโมงและเราต้องการให้ทำนะครับแล้วก็สามารถเก็บ
ค่ะ
พื้นที่ได้ efficiency มากนะครับ
ค่ะ
warehouse เราสูงถึง 20 กว่าเมตรลึกถึงเป็นร้อยร้อยเมตรนะครับเพราะฉะนั้น
อ๋อ
ฉันก็หยิบจับเนี่ยจะช่วยเราไปหยิบของสูงๆได้หยิบของ
อือฮึ
เตี้ยๆได้นะครับดึงออกมาทุกอย่างเป็น automatic ทั้งหมดเพราะฉะนั้นอันนี้จะต้อง
นะคะ
control โดยซอฟต์แวร์เพราะฉะนั้นเรา implement มาได้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ช่วยทำให้เรา efficiency ในการจัดส่งของให้ลูกค้า
ค่ะ
นะเราสามารถสั่งลูกค้าสั่งเช้าได้บ่ายได้สั่งบ่ายได้วันรุ่งขึ้น
อือฮึ
ทำได้เกือบ 100%
ก็เพราะด้วยยอดสั่งซื้อที่มากมายในแต่ละวันจากลูกค้าทั้งหมด 4-5,000 ราย คำสั่งซื้อกว่า 2,000 ราย ซึ่งจะนับเป็นมูลค่ายอดขายก็ประมาณ 80-100 ล้านบาท โอ้โห มากมายสักขนาดนี้ ระบบ ASRS จึงช่วยได้มากเลยครับ กับการจัดเก็บสินค้าและนำออกมาขาย